แล้วก็เรือหาปลาประเภทนี้เรมอนหวานอาญาหนึ่งแล้วก็แม่แก้มแดงนาแซงหนึ่งเหมือนกัน ปล่อยทีละสี่เลย หลังจากนั้นเป็นเรือกระด้งชาย เป็นยังไงนอกกล้วยตุลา อาญาหนึ่ง กับหวานเย็นนาแซงหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็กระด้งหญิง เรดี้หวานอาญา สาวสวยนาแซง พร้อมประจำที่ แล้วปล่อยเรือครับทีละสี่ลำนะจ๊ะ หลังจากนั้นพวกเราจะปล่อยเรือประเภทแปดไม้พาย มืออาชีพ ลงมาเลย เลมอนหวานหนึ่ง อาญาหนึ่งลำที่สอง เจ้าแม่แก้มแดงลำที่สาม นาแซงหนึ่งลำที่สี่ ได้ยินแล้ว ลงพายแล้วก็สแตนบายและหยุดปล่อยด้วย เที่ยวที่สาม เรือกระด้งชาย ซึ่งประกอบไปด้วย กล้วยทุลาน อาญาหนึ่ง หวานเย็น นาแซง เชิญครับ
ไปเลยทุกคนตั้งที่น้องชาวเรือครับนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อย ปล่อยแน่นอนเนี่ยฟังแล้วเนี่ย
เลิกกล้วยทุลาน
เออมันจะกล้วยพะโลหรือกล้วยอีออม
เพราะว่ากล้วยทุลานนี่ปลูกง่ายพอดอก
มันเป็นของไม้กล้วยไม้ใช่ไหมพี่หอย
ครับผมเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง
เออน่ะเห็นไหม
เรือมืออาชีพลงมานะเดี๋ยวจะไม่ได้แข่งเดี๋ยวจะเสียดาย
เอา
ไม่ได้รางวัลด้วย
เอาเรือหาปลาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ครับทั้งสี่ลำนะทั้งอาญานาแซง นะครับแล้วก็เรือกระด้งทั้งสี่ลำไปเลยอาญาสองนาแซงสอง ขึ้นไปเลย นะครับ ต่อด้วยประเภทการแข่งขันนะครับ เรือ เที่ยวแรกของการแข่งขันจริงไม่ว่าจะเป็นราชยโสเจอพรธนงจากกิจรุ่งเรืองเพชรนาแซงน้ำจงสายสีนะครับขึ้นไปก่อนเลย นะครับเราจะต่อยาวเลยนะครับไม่เสียเวลา นะครับน้ำ
แล้วก็ขออนุญาตประกาศ
ครับผม
ไปหาผู้จัดการเรือทั้งสิบเจ็ดลำด้วย เรือคู่ไหนทำการแข่งขันลงมา สู้กันให้เต็มที่ อย่าพายมาแบบมะลำมะกอย แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา อัดกันมาเต็มที่บนบี้กี้กันมา ใครมารำมะกอยท่านนายกทีมงานผู้จัดกำลังมองอยู่จะหักค่าชักลากนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นสนามนี้ไม่มีคำว่าออมชอม มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่เลย นะครับแพ้ชนะค่อยว่ากันขอให้เต็มที่นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด นะครับมากมาย
ครับผม อาจารย์หัน หมอเซียว ตอนนี้ขออนุญาต พอดีท่านประธานจะให้สัมภาษณ์นักข่าว
นางเอ้ยคำนี้จะสู้แฟนแฟนก่อน อ๋อ
สานโดยใช้วิทยากรนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้จักสานเรือกระด้งขึ้นมา ซึ่งตอนนี้มีหลายชุมชนให้ความหรือหลายท้องถิ่นให้ความสนใจ ถ้าเราจักสานขึ้นมานอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเรือกระด้งที่จะใช้แข่งขันในพื้นที่นี้แล้ว ยังจะสามารถเป็นสินค้าให้กับตำบลอื่นๆที่อยู่ใกล้สายน้ำที่ต้องการที่จะสนับสนุนหรือซื้อเรือกระด้งจากพวกเราได้ก็ถือว่าจะเป็นโอท็อปของตำบลน้ำเขียวในโอกาสต่อไปได้สำหรับเรือกระด้งครับ
น้ำน้ำเขาก็ไปเต้นญี่ปุ่นไว้